สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมมัดรวม3นอยนะครับนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับงวดประจำวันที่31นะครับเดือน5 2567นะครับก็เป็นวัน สิ้นเดือนนะครับพี่ๆแนวทางนะครับเมื่อวานนี้2เดินนะครับพี่ๆ2เดินทั้ง3รอบเลยนะครับเมื่อวาน ผมให้5กับ7นะครับพี่ๆมาดูกันว่ารอบไหนเข้าบ้างนะครับพิเศษนะครับ72117นะครับรอบแรกของเราเน้น72ออก17นะครับใครรูดที่7เข้าไปที่17นะครับมาสายรูด นะครับผม ส่วนเลขวิ่งเนี่ยผมดูแล้วเมื่อวานนี้ไม่มานะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ น้อยปกติ93289นะครับของเราไม่มีเนาะให้59แล้วก็79นะครับเน้น5272เนาะมา32นะครับผมก็ในตารางเนี่ยถ้าเกิดใครจับวินนะครับพี่ๆแตก3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับเด้งๆด้วยเนาะเข้าไปที่89นะครับแล้วก็932นะครับแล้วก็32ด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็อันนี้ผมสรุปเลขตารางไปด้วยนะครับเพราะว่ามีพี่ๆบางท่านที่อาจจะจับวินนะครับไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้เนาะแต่ว่าจับวินนะครับในรอบนี้ก็ถือว่ามาเด้งๆเลยนะครับ นอย VIP นะครับ20262นะครับในรอบนี้ไม่มาเนาะรอบนี้หลุดไปนะครับ มา52ให้เราหรือว่า72ก็ไม่ได้นะครับเนาะ ก็สรุปแล้วแนวทางก็จะมีประมาณนี้นะครับมาแค่สายรูดรอบเดียวนะครับส่วนนั้นก็ในรอบปกตินั้นมาเลขเด่นตารางเนาะแตก3ตัวนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารับชมนะครับผมเนาะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆแนวทางนะครับ ช่วงเย็นเรามีนัดกันที่เพื่อนบ้านนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาก็ผมลงให้ไปแล้วนะครับ5 1 2 9 7นะครับพี่ๆ8นะครับผม9 2 7 5 1 8นะครับ ส่วนสายวิ่งสายรูดเนี่ย ผมให้ไปที่เลข5นะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข1นะครับวันนี้ชอบ1นะครับเนาะ นะครับขอให้มานะครับพี่ๆขอให้มา52 57 58 59 12 17 18 19นะครับผม3ตัว1 5 7 5 1 9นะครับผม อันนี้ 5 กับ 1 นะครับ แล้วก็ 57 59 59 17 แล้วก็ 12 นะครับพี่ๆเนาะ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบในตัว เน้นตัวเจาะเนาะหรือว่าท่านใดไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับสามารถจับวินที่เลขตารางได้เลยนะครับพี่ๆคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่ให้การติดตามรับชมทุกๆแนวทางนะครับแนวทางไหนผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ